สวัสดีค่ะครูนุชนะคะ วันนี้มาแชร์คำศัพท์ที่มักจะออกเสียงผิด แล้วก็อาจจะมีความหมายที่เรายังแยกกันอย่างชัดเจนไม่ได้อาจจะงงๆ หรือคุ้นๆอย่างเดียวนะคะ อาจจะไม่แบบว่าฟันธงว่าให้ตกลงมันแปลว่าอะไรนะคะ ครูนุชมาแชร์ให้ฟังนะคะคำว่า live L I V E นะคะ live นะคะออกเสียงแบบนี้นะคะ live จบด้วย f f นะคะ จบด้วยตัว v แล้วออกเสียงเหมือนฟอฟันมีลงมาจำได้ไหมตัว v อย่างนี้ออกเสียงอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากฝึกออกเสียงให้ชัดนะคะ ไปลงเรียนได้นะคะคอร์สเสียงได้ชัดไม่ต้องง้อ phonics นะคะ อันนั้นเป็นคอร์สออนไลน์เลยนะคะ สะดวกมากๆ เรียนที่บ้านเรียนตอนไหนก็ได้ เรียนซ้ำได้ตลอดชีวิตนะคะ เรียนแล้วลืมก็มาเรียนซ้ำกันได้นะคะ จะได้ฝึกออกเสียงกันชัดๆเลยนะคะ มาต่อที่คำว่า live live ในที่นี้มี 2 ความหมายนะเขียนเหมือนกันเลย แต่มี 2 ความหมายภาษาไทยเขาเรียกว่าพ้องรูปใช่ไหมเขาพ้องรูปก็คือเขียนสะกดหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่ามี 2 ความหมายนั่นเอง ออกเสียงก็ไม่เหมือนกันนะคะ อันแรกออกเสียงว่า live L I V E live live แปลว่าอาศัยอยู่หรือว่ามีชีวิตอยู่นะคะ อย่างเช่น I live with my parents ฉันอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของฉันนะคะ หรือว่า he live a long life เขามีชีวิตอยู่อย่างยืนยาวนั่นเอง he live a long life นะคะอีกอันหนึ่งที่ออกเสียงเป็น life L I V E นะคะ life นะคะ I ออกเสียงเป็นสองเสียงนะ I กับ e นะคะคำแรกก็คือคำว่า live นะคะ เป็นสระ e นะคะ เสียงยาวนิดนึง live นะคะ อันที่สองอ่านว่า life life ในที่นี้นะคะ life L I V E นะคะ เอา L I V E ก่อนนะคะ life หมายถึงออกอากาศสด สดๆกันเลยนะคะ อย่างเช่น I am live on MTV ฉันออกอากาศสดๆ ทางช่อง MTV นั่นเองนะคะ ออกอากาศสดๆ เนี่ยเป็นการบ่งบอกอาการว่าเราออกอากาศสดๆ เลยนะคะ ใช้คู่กับ is am are หรือ verb to be นั่นเองนะคะ ลองฝึกใช้ให้คุ้นนะคะ หรือว่า they are live on Facebook นะคะ ก็พวกเขาเนี่ยออกอากาศสดเลยทาง Facebook นะคะ หรือ we are live นะคะ ให้ใช้คำว่า live ถ้าเกิดใคร live ออกอากาศสดๆ แล้วออกเสียงว่าไลฟ์สดไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนั้นพูดกับเพื่อนคนไทยได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากพูดให้ชัดคำว่าไลฟ์สดไลฟ์สดคนที่แบบว่าพูดยังไม่ชัดอยู่ ก็คำนี้มันมาจากภาษาอังกฤษเราเอามาทับศัพท์มาใช้ในภาษาไทยว่าไลฟ์สด แต่ว่าเราเพี้ยนเสียงเพี้ยนเนาะจริง ๆคำนี้ออกเสียงว่า life ก็ควรจะจริง ๆคำไหนที่เอามาจากภาษาอังกฤษก็ควรจะทับศัพท์ให้มันชัดๆเนาะ life นั่นเอง วันนี้เดี๋ยวเราจะมี live นะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว live ก็แปลว่าอะไร live แปลว่าสดอยู่แล้ว <laughs> แปลว่าออกอากาศสดๆนั่นเองนะคะ แบบสดกันเลยนะคะ อย่างเงี้ย live นะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ L I F E L I F E life life ในที่นี้แปลว่าชีวิตนะคะ ไม่ได้เป็นบ่งบอกคุณสมบัติแต่เป็นคำนามก็คือเรียกเรียกสิ่งนี้ว่าชีวิต อย่างเช่น I have a good life ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ L I V E L I F E นะคะ เหมือนกันมาก ๆ เลยนะคะ I have a good life ฉันมีชีวิตที่ดีนะคะ หรือว่า my life is happy ชีวิตของฉันเนี่ยมีความสุขนั่นเองนะคะบ่งบอกอาการว่า happy เห็นไหมใช้คู่กับ is am are is happy my life is happy อย่างนี้นะคะ ก็ไปฝึกใช้ดูนะคะ แยกแยะเอากระดาษมาจดนะคะ L I V E อันแรกนะคะ ออกเสียงว่า live แปลว่าอาศัยอยู่นะคะ จดประโยคตัวอย่างไปด้วยย้อนกลับไปดูนะคะ อันที่สองนะคะ L I V E ออกสะกดเหมือนกันออกเสียงเป็นคำว่า live แปลว่าถ่ายทอดสดออกอากาศสดๆนะคะ อันที่ 3 L I F E นะคะ L I F E แปลว่าอ่านออกเสียงว่า life แปลว่าชีวิตนะคะ อันนี้แปลว่าชีวิตนะคะ ก็จะมีทั้งพ้องรูปก็คือ L I V E นะคะ ออกเสียงไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกัน ออกเสียงได้สองแบบ ถ้าพ้องเสียงนะคะ ก็ L I V E กับ L I F E life life ก็ความหมายไม่เหมือนกันเหมือนกันนะคะ ไปแยกมานะคะ 3 คำ ถ้าเราสามารถแยกได้แล้วเราไปเล่าเพื่อนได้ เราก็จะคล่องมากขึ้นนะคะ ก็ไปแยกแยะมาแล้วก็ถ้าเกิดเราทำความเข้าใจตอนนี้เลย เราก็จะจำได้ไปตลอดไปเลยเราก็จะไม่สับสนอีกต่อไปนะคะ เอาใจช่วยค่ะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ